สวัสดีครับ พี่ป้าน้าอาพี่สาวพี่ชายและผู้ติดตามทุกท่าน ผมขอถือโอกาสนี้กล่าวคำว่าขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง และภายหลังการประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจบลง ผมก็เริ่มต้นหาแนวทางสูตรใหม่ทันที ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนท้อใจ ก่อนตัดสินใจหันกลับมาเลือกปรับสูตรเก่าแทน อย่างสูตรเลขหกแถว ถือว่าเป็นสูตรหวยดั้งเดิม ตั้งแต่เปิดช่องทำรายการใหม่ๆ เมื่อปี หกสี่ เลยนะครับ มาคราวนี้พอได้นำมาปรับสูตร ผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจ เพียงแต่จะมีตัวเลขมาให้เลือกเพิ่มมากถึงสามตัว ผมจึงนำมาลงแบ่งปันในแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบ และได้ลงแบ่งปันในวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม โดยแนวทางหลักจะมีเลขเด่นกับเลขรองมาเป็นตัวยืนในแต่ละแถว มีชุดเลข สาม ตัวบนมาให้เลือก สอง ชุด และชุดเลข สอง ตัวบน สอง ตัวล่าง มีมาให้เลือก หก ชุด อย่างหวยงวดนี้ เลขเด่น ผมคัดได้เลข สอง ครับ เลข สอง พอเข้าปลายปีกลับมาบ่อยมากขึ้น ถ้าใครชอบเลข สอง ในชุด สาม ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง ในส่วนชุดเลข สอง ตัวบน สอง ตัวล่าง ต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข ศูนย์สอง สองเก้า ห้าสอง ศูนย์สอง สองเก้า ห้าสอง ถัดมาเป็นเลขรอง ผมคัดได้เลข ศูนย์ครับ เลข ศูนย์เหมือนกับเลขหนึ่ง ชอบมาทีเผลอ ถ้าใครชอบเลข ศูนย์ในชุด สาม ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า และในส่วนชุดเลข สอง ตัวบน สอง ตัวล่างต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลข ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศ ศูนย์ เก้า ส่วนเลข เก้าเจ็ด ให้ถือซะว่าเป็นเลขม้ามืด ทั้งนี้ถ้าใครเลือกได้แล้วอย่าลืมกับเลขเล่นด้วยอีกอย่าง ถ้าใครชอบแนวทางหวยที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ก็ช่วยกันกดถูกใจกดติดตาม และผมขอให้ทุกท่านมีโชควาสนาร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ